ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวหงส์หินกั๋นต่อนะครับ มาเถิงบทตี้ 3 แล้วนะครับ <coughs> ขอโทษที ก็ต๋อนตี้แล้วก็ <coughs> อันลูกของอันสนมเปิ้นก็ใหญ่แล้วนะครับ 15 16 ปี๋แล้วนะครับ <laughs> เป๋นบ่าวแถวแล้วนะครับ กับลูกสนมหกองค์นะครับ เปิ้นก็ใหญ่แล้วนะครับ หันก่อ ก็เล่าไปแล้วกำแล้วนะครับ <laughs> เปิ้นใหญ่มาอาบน้ำขัดสีฉวีวรรณอย่างดีนะครับ หันก่อ ครับ วันนี้ก็จะต่อว่ามันเป๋นใดนะครับ <laughs> ลูกจายเปิ้นนะครับ <laughs> ลูกองค์จาย องค์จายนะครับ องค์จายนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ เฮาไปก่อยอันลักษณะของอันเนี่ย หันก่อ ค่าวหงส์หินนั้น ตี้อันเปิ้นแต่งมาเมื่ออัน ตี้เปิ้นแต่งมาอยู่อันประมาณ 200-300 ปี๋ 300 ปี๋มาแล้วนะครับ หันก่อเนี่ยนะครับ ท่านดูนะครับ หันก่อ ท่านดูนะครับ ก็ลักษณะก๋านเขียนค่าว หันก่อ ก็มันจะมีอยู่สามบาทนะครับ บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ บาท 1 บาท 2 บาท 3 เปิ้นจะมีแค่สามบาทเต้านั้นนะครับ หันก่อ ยกเว้น เปิ้นเอาสองบาทมายุบรวมกั๋น หันก่อ บ่าเดี่ยวบ่ฮู้จักกั๋นละ ยุบรวมบาทนะครับ วันนี้มีนะครับ ก็เฮาก็ว่าไปต๋ามนั้นเลยนะครับ หันก่อ เฮาจะดูฉันทลักษณ์นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว หันก่อ ไอ้วรรคตี้ 1 หันก่อ วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ สุดแต่พระทัยอ่ะ มีสี่กำ หันก่อ ปกติเปิ้นบอกว่า คือมีเป๋นสามกลอนนะครับ หันก่อ อย่างของเครื่องเล่นเนี่ย คือเน้นเป๋นสามกลอนนะครับ มันบ่ได้สามก็เอาเป๋นสี่ก็ได้นะครับ หันก่อ พระทัย พระทัย ไทยเสียงสามัญ หันก่อ วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 ลงสามัญก็ได้นะครับ ลงอันจัตวาก็ได้นะครับ หันก่อ ได้สองเสียงนะครับ หันก่อ ต๋ามวรรคตี้ 2 มักนะครับ มักไฟ มัก มัก <laughs> มักเสียงตี๋ เสียงตี๋อันสั้นตี๋ต๋ายนะก็มัก <laughs> เนี่ย อันเหล็กไง เหล็กไง เนี่ย เสียงตี๋สั้นตี๋ต๋ายนะ ตรงเนี้ย หันก่อ เนี่ย เปิ้นใส่เสียงตี๋กั๋นนะครับ หันก่อ เนี่ย เสียงตี๋แบบอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ <laughs> บ่ใจ้เอานี่ เขาเอาเนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ย เอาสุดเนี่ย สุดเนี่ย กำว่าสุด สุดล้ำ สุดเหลือ สุดเจ้น <laughs> เอาสุดเนี่ยมาใส่ไม้ตี๋ มาเป๋น มาใส่ตรงนี้ มันเป๋นสุด <laughs> เป๋นสุดเดียวบ่ได้นะ ฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะ ตรงนี้เปิ้นเป๋นเสียงตี๋นะครับ จะเสียงตี๋ยาวหรือเสียงตี๋สั้นก็ได้นะ ก็ต๋ามใจ๋นะครับ หันก่อ ก็ มันได้อย่างอั้นนะครับ โบราณมันเขียนมาอย่างอี้อะครับ หันก่อ ค่าวหงส์หินมันเขียนมาว่าเป๋นตั๋วอย่างมา 300-400 ปี๋แล้ว ต้านจะมาดัดแป๋งบ่ได้นะ <laughs> มันบ่ใจ้แล้วก็บ่มีนะ ก็บ่มีกำว่าสุดเนี่ยนะ มันจะไปเอามาใส่ตรงเนี้ย มันเป๋นเสียงตรีนะครับ หมดเนี่ย หมดเนี่ย เอามาใส่อันไม้ตรีเป๋นมด <laughs> มด สำเนียงไตลื้ออะ ใจ้นะครับ ไอ้เสียงตรีแบบไตลื้อบ่ได้นะครับ มันต้องเอาเสียงตรีแบบเจียงใหม่ ไตยวนนะครับ และเสียงตรีไทยนะครับ มัก เล็ก เนี่ย อันนี้คือเสียงตรีสั้น ตรีอันแบบไทยนะครับ แบบไทยยวนนะ ไตยวนนะครับ มา โอเคนะครับ วรรคตี้ 3 เล่นนะ ลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ โทเมือง เล่น เจ้า เล่นเจ้า หันก่อ หื้อเศร้า เนี่ยคือเสียงโท โทเมือง หรือโทพิเศษนะครับ หันก่อ หรืออันวัดพระสิงห์เจียงใหม่เปิ้นฮ้องว่าตรีเพี้ยน <laughs> ครับ อันเสียงนี้มันบ่มีใน มันบ่มีอันนั้นสำเนียงของไตลื้อนะครับ ไตลื้อไตยองเปิ้นบ่มีนะครับ เปิ้นเล่นเนี่ย เปิ้นออกเป๋นเล่น <laughs> เป๋นเล่น เล่น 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 เล่นนะ เครื่องเล่น เครื่องเล่น <laughs> เครื่องเล่น แม่เจ้า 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 อันนี้เนี่ย แม่เนี่ย อันน้อยเนี่ยนะ หนุ่มน้อยอะ หนุ่ม หนุ่มน้อย หนุ่มน้อย น้อยนะครับ น้อย น้อยเสียงโทนะครับแม่ หนุ่ม หนุ่มน้อย หนุ่มน้อย <laughs> หนุ่มน้อย เนี่ย เปิ้นสำเนียงมาอย่างอี้นะครับ หันก่อ แล้วจะเอาอันนั้นเนี่ย เอากำว่าสุดเสียงจัตวาเนี่ย ออกสุด <laughs> ออกเสียงจัตวา สุดนี่จะมาใส่ตรงนี้บ่ได้นะ เนี่ย ฉันทลักษณ์อันเสียงตรีตี้มันอยู่ในฉันทลักษณ์ของค่าวหงส์หินเนี่ย เปิ้นสร้างกั๋นมาอย่างอี้มา 300-400 ปี๋แล้วนะครับ ท่านไปอันนั้น ไปศึกษามานะครับ <laughs> ค่าวหงส์หินนะ ไปก่อยนะครับ ไปก่อยนะครับ เอาละครับ อันต๊ายวรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยธงนะ ไอ้ตะลงนะ ไอ้ธงหรือตะลงนะครับ ขัวทรงอะ ขัวทรง ขัวตะลงนั่นนะครับ หันก่อ แต่เปิ้นไอ้ตะละหงนี่เปิ้นอ่านเป๋นทอนะครับ ก็ก๋ายเป๋นครัวธงนะ ครัวธง ไอ้ครัวนี่เปิ้นบ่ใจ้ครัวนะครับ ครัว อ่านครัวนะครับ อ่านเป๋นคอนะครับ กะละหงอ่านเป๋นคอนะ ครัวธง <laughs> ครัวธงนะครับ มันเป๋นอย่างนั้น อันนี้ไปได้ 1 บาทละ <laughs> บาทตี้ 1 นะครับ บาทตี้ 1 บาทตี้ 2 บาทตี้ 2 นี่มันเป๋นบาทมันก้อม ค่าวก้อมนะครับ หันก่อ สาวฮับเจ๊าขี่ข้าวมากอง บ่าวเตียวกองกิ๋นจิ้งกระต้มกิ๋นน้อย นี่ อันนี้คือบาทก้อม ค่าวก้อมนะครับ วรรคตี้ 1 เปิ้นลงด้วยเสียงตรีนะครับ สาวฮับเจ๊า เจ๊าเสียงตรียาว หันก่อ อันนี้ปามหาดเล็ก <laughs> มหาดเล็ก เล็กมัก หันก่อ เล็กมัก อันนี้เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายนะครับ <laughs> เล็กมัก บ่ใจ้เอาสุด เอาหมดมาใส่นะ ไปเป๋นหมด เป๋นสุด บ่ใจ้นะครับ บ่าเดี่ยวนี้ว่า เพ้อก็บ่ใหญ่แล้วนะครับ ท่านก็ไป ไปผ่อนะ ก็มาวิเคราะห์อันค่าว อันฉันทลักษณ์ของค่าวหงส์หินนี่นะครับ หันก่อ บ่ใจ้เขียนกั๋นไปเลยนะครับ ค่าวอันฉันทลักษณ์ของโบราณบ่จะเสียไปนะครับ วรรคตี้ 2 นี่ลงนี่สงฆ์ แม่ เสียงจัตวา หันก่อ เสียงจัตวาเนี่ยสงฆ์ สงฆ์ ต๋ามเจียงใหม่นั้น พระสงฆ์ พระสงฆ์ อันถ้าเป๋นอันไตลื้อ พระสงฆ์ พระสงฆ์ <laughs> พระสงฆ์ พระสงฆ์ <laughs> มันเป๋นอย่างนั้นนะ พระสงฆ์นะครับ ตั๋วพระนะ เสียงจัตวานะ สงฆ์ หันก่อ ต๋าม หันก่อ มันเสียงจัตวานะ แบบจาวเจียงใหม่ไตยวน ฝ่ายสมยง ลงอันต๊ายวรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ <laughs> มาดาแม่เจ้า เสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ หันก่อ อันเนี่ย อันเสียงอันเจ้าเล่น เจ้าฮือ เนี่ยคือเสียงโทพิเศษโทเมืองเจียงใหม่นะครับ <laughs> ไตยวนนะ ต้องเอาแบบต๋ามนี้นะครับ หันก่อ ก็อันเปิ้นเขียนมาอย่างอี้แล้วครับ แต่ท่านจะออกไปสำเนียงอย่างอื่น ท่านก็ไปแปลเอาคนเดียวนะครับ <laughs> ไอ้สำเนียงของไตลื้อนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้มันเป๋นสำเนียงของอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ อาบน้ำขัดสี เสียงจัตวานะครับ สีนะ สี หันก่อ ถ้าเป๋นไตลื้อ สี <laughs> ขัดสี ขัดสี <laughs> อาบน้ำขัดสี <laughs> อาบน้ำขัดสี <laughs> มันขึ้นไปอย่างนั้นน่ะ มันเป๋นอย่างนั้นน่ะ ก็เนี่ยได้แล้วครับ <laughs> เปิ้นสำเนียงของเปิ้นอย่างนั้นก็โอเคนะครับ แต่อันนี้มันเป๋นอันของอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ อันฉันทลักษณ์หมู่นี้หันก่อ เปิ้นเขียนเป๋นฉันทลักษณ์ของไตยวนเจียงใหม่ ท่านก็ไปศึกษาเอานะครับ บ่หื้ออันวรรคตี้ 3 นี่เจ้าลงด้วยเสียงโทพิเศษนะ เจ้า หันก่อ โทพิเศษนะครับ หันก่อ วรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงสามัญนะ เฮา หันก่อ หันก่อ เฮา อันวรรคตี้ 4 เนี่ย หันก่อ น้อย หนุ่มน้อย น้อย หันก่อ น้อย เสียงตรียาว หันก่อ น้อย ตรียาว หันก่อ เล็กนี่ตรีสั้น หันก่อ มักตรีสั้น หันก่อ เปิ้นมีแค่อย่างอี้แล้ว ตรียาวตรีสั้นนะครับ แบบภาษาไทย แบบไตยวนนะครับ หันก่อ ก็ท่านก็ศึกษาไปศึกษานะครับ ท่านจะเขียนค่าวเนี่ย ท่านต้องเอาเสียงสำเนียงของไตยวนเป๋นหลักนะครับ หันก่อ อันนี้ก็มาบาทตี้ 1 แล้ว <laughs> บาทตี้ 1 แล้ว ตี๋หมากนิ่มคำ หันก่อ นั่นน่ะ คำ หันก่อ คำ คำเสียงสามัญนะครับ หันก่อ ฮ้อย ฮ้อย เสียงตรีนะครับเนี่ย ไปปุ้นไปก็น้อยว่าฮ้อย หันก่อ ฮ้อยเสียงตรีนะครับ หันก่อ วรรคตี้ 3 เนี่ย เล่นเนี่ย เครื่องเล่นเนี่ย เล่น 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 เล่นนะ เล่นเสียงโทพิเศษนะ โทพิเศษ โทเมือง หันก่อ เล่นเนี่ย เล่นฮ้อย หันก่อ จ๋นลองอะ ลองด้วยเสียงอัน ลงด้วยเสียงสามัญครับ หันก่อ เนี่ย สามัญ หันก่อ แต่หน้าสามัญเนี่ยเปิ้นเป๋นจนสามัญนะครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าสามัญสามัญนะครับ เปิ้นมีอยู่สามเสียงเต้าอั้นน่ะ สามัญสามัญ จัตวาสามัญ หรือตรีสั้นสามัญเต้านั้นน่ะ ของค่าวหงส์หินนะครับ แต่ถ้าเป๋นค่าวสี่บทของท่านพญาพรหม เปิ้นมีสามัญสามัญ จัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ หันก่อ อันนี้ ท่านก็ไปเอาเองนะ อธิบายแค่เอาสี่บาทนี่ก็ปอนะ <laughs> แต่อันเปิ้นเขียนกั๋นอย่างอี้นะ ไอ้สามตั๋วเตียว เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า เนี่ย มันเป๋นลักษณะอย่างเงี้ย เปิ้นบ่จ๋ำเป๋นจะต้องสัมผัสอะหยังกั๋นนักเนี่ย ไอ้พระไทย นี่มันใจ๋เนี่ยสัมผัสได้ อันนี้ถือว่าสัมผัสสระได้ก็โอเคนะ ก็แต่ปามหาเล็กแอ่วต๋าม <laughs> มันบ่สัมผัสเล็กอะ <laughs> บ่ใจ้ปามหาเล็กมาเต็กพระสงฆ์ <laughs> มาเม็กพระสงฆ์ <laughs> บ่ใจ้นะครับ บ่ใจ้ มันเปิ้นบ่ใจ้มาแอ่วต๋ามพระสงฆ์เนี่ย เปิ้นไปไหม บ่ใจ้อาบน้ำขัดสี บ่มีหมองเศร้า <laughs> บ่ใจ้บ่หื้อนะครับ บ่หื้อหมองเศร้า บ่ใจ้บ่มีหมองเศร้านะ <laughs> บ่หื้อหมองเศร้า มันบ่จ๋ำเป๋นจะต้องอันสัมผัส <laughs> สัมผัสแบบอันสระครับ หันก่อ วรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 2 เนี่ย อันนี้คำกับนำเนี่ย มันสัมผัสได้ก็ดีไปนะครับ ก็ดีนะครับ ดี หันก่อ แต่อันตี้ม่วนนะ ตี้เปิ้นม่วนนั่นมันก็คือ เปิ้นมีอย่างอี้แล้วก็ หันก่อ เปิ้นมี เปิ้นใจ๊อันนี้ตี้มันม่วนน่ะ เปิ้นใจ๊อันนี้นักๆ หันก่อ ไอ้ใฝ่มัก <laughs> ใฝ่มัก หันก่อ เอกส่งนะครับ เอกส่ง หันก่อ <laughs> เอกส่ง ใฝ่มัก ใฝ่ ไม้เอกเสียงเอก ส่งเสียงตรี ส่ง เครื่องเล่นน่ะ เครื่องเล่น หันก่อ เครื่องเล่นน่ะ ไม้เอกเสียงโท ส่งเล่นเสียงโทพิเศษ หันก่อ นั่นแหละ เครื่องเล่น ใฝ่มักขัวถง <laughs> มหาเล็กกระดามพระสงฆ์ลง แม่เจ้า หันก่อ แม่เจ้า แม่เสียงโทปกตินะครับ หันก่อ ไม้เอกเสียงโทนะครับ ส่งเจ้า ส่ง หันก่อ นั่นแหละ อันบ่หื้อเนี่ย ขนาดแม่ ขนาดหื้อมันอยู่ตังหน้าเพ่ พวกเอาบ่มาใส่ตังหน้าเลย บ่หื้อ หมองเศร้า เศร้านี่มันหมองนี่มันสามัญนะครับ ไอ้มันมีส่งไว้ละ ไอ้บ่หื้อเนี่ย ส่งตึงหื้อตึงเศร้าไป มานะ ไปไหม หนุ่มน้อย หนุ่มน้อย หันก่อ หนุ่มแล้วก็น้อย หนุ่มเสียงเอกนะครับ หันก่อ แถมบ่ปอยังเป๋นไอ้เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าอักษรกู้ หันก่อ เนี่ย หน่วยฮ้อย หน่วยฮ้อยนะ หน่วยฮ้อย หันก่อ เนี่ย หันก่อ เนี่ย เอกส่งเปิ้นฮ้องว่าเครื่องเล่น เครื่องเล่น หันก่อ เนี่ย หันก่อ เนี่ย เปิ้นม่วนอันนี้ เปิ้นม่วนอันนี้ อันนี้มันเถิงจะม่วนไอ้ค่าวอะ <laughs> บ่ได้ฮู้จักกั๋นแล้วนะครับ เอกส่งนะครับ หันก่อ แต่เปิ้นจะใจ๊อันนี้ อันนี้เนี่ย อันเนี้ย เปิ้นฮ้องว่าเนี่ย มาดา อันนี้เปิ้นฮ้องว่าสระกู้ มาดา มาดานี่สระกู้นะครับ สระกู้ มาดาเนี่ย อัน มาดาเนี่ยสระกู้ หันก่อ มาดา หนุ่มน้อย น น หนุ่มน้อย อันนี้อักษรกู้ <laughs> นี่ ใจ๋ใฝ่ อันนี้คือสระกู้ <laughs> สระกู้ ใจ๋กับใฝ่ ใจ๋กับใฝ่ ใจ๋ใฝ่ มันเปิ้นเอาสองตั๋วหน้ากับสองตั๋วหลังเนี่ย <laughs> เอาใจ๋มาสัมผัสเนี่ย หันก่อ เนี่ย สัมผัสตางก๋างเนี่ย เปิ้นบ่จ๋ำเป๋นจะต้องไปสัมผัสอะหยังตางอันไก๋ๆ เอาในวรรคเนี่ย หันก่อ เนี่ย หันก่อ มาดานะ มาดา สระ สระนะครับ มา สอง อัน น น นะครับ อันนี้เนี่ย นำหนัง <laughs> นำหนัง นำหนัง นำนะ แล้วก็หนัง หันก่อ นำแล้วก็หนัง น น หันก่อ แล้วก็หนังหน่วย น น มันมี น น อยู่สามกำนี่มี น น อยู่สองกู้นะครับ <laughs> เนี่ย เปิ้นม่วนกั๋นอย่างอี้นะครับ <laughs> คืออันนี้ละ เปิ้นจะใจ๊สระกู้ หรืออักษรกู้นะครับ หรือเอกส่งนะ อันนี้ นี่ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องสัมผัสอะหยังกู้วรรคกู้วรรค เอาจ๋นบ่าเดี่ยวเนี่ย เอาสระไปสัมผัสหื้อกู้วรรคกู้วรรคจ๋นว่าอ่านบ่ฮู้เรื่อง <laughs> เออ มันเป๋นอย่างนั้นแล้วครับ หันก่อ เออ โอเคนะครับ ผมก็อธิบายอันลักษณะของก๋านเขียนค่าวอันแบบหงส์หินนะครับ <laughs> ตี้เปิ้นเขียนมาตั้งแต่โบราณนะ ฝากมาตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ หันก่อ ก็มันก็เป๋นอย่างอี้แหละครับ หันก่อ ก็ท่านก็ควรจะศึกษาและอนุรักษ์ของเดาของคนเฒ่าเปิ้นไว้นะครับ เออ บ่ใจ้ว่าอันไปกึ๊ดเอาใหม่เขียนกั๋นไปเลย แล้วก็เอาไป เอาเสียงตี๋อันจาวไตลื้อมาใส่ อันเสียงตี๋อันตี้อันฉันทลักษณ์เนี่ย มันบ่ใจ้นะครับ บ่ใจ้นะครับ ท่านไปศึกษาดีนะครับ มันบ่ใจ้นะครับ เออ ครับ วันนี้ผมจะอ่านให้ฟังนะ แล้วก็จะจ๊อยผ่อสักหน่อยนะครับ สุดแต่พระทัยต๋ามใจ๋ใฝ่มัก ของเครื่องเล่นครัวทง ปามหาดเล็กแอ่วต๋ามพระสงฆ์ ใฝ่สมยงมารดาแม่เจ้า อาบน้ำขัดสีบ่หื้อหมองเศร้า หกจายเฮาหนุ่มน้อย ตี๋หมากนิมคำ นำหนังหน่วยฮ้อย หื้อเป๋นเครื่องเล่นจ๋นลอง ปาพวกน้อย แอ่วเล่นกิ๋นของ ต่อจ๋นลองสุวรรณลูกบาง เดือดนั้นกั๋นตุ๊กวันเป๋นต๋า ต๋ามตะวาลาจุคาย มีแต่ประตู๋ตี้ผียักษ์ฮ้าย หนฝ่ายใต้ป่าลา ไม่อาจออกทิศ ตักขิณสา กั๋วยักษ์ปาลา กัดกิ๋นพวกเจ้า คนโยยา ใผไม่ออกเข้า ในลุเงาเขตยักษ์ ในลุเงาเขตยักษ์ แลนายเฮย ครับ อันค่าวหงส์หินต๋อนตี้ 2 ก็มี <laughs> อ่อนนะครับแม่ ก็อันหกองค์จายนะครับ ของลูกสนมอะ ลูกสนม เปิ้นก็ใหญ่แล้ว 16 ปี๋ แล้วก็เล่นไอ้หมากบ้าสุวรรณนิมคำนะ <laughs> ตี๋กั๋นนะครับ ตี๋จนกั๋นนะ ม่วนเล่นกั๋นม่วนเลยมา แต่มันยังว่ามีประตู๋นึ่งไง ประตู๋ตางใต้นะ <laughs> ตะวาลานะ ประตู๋เมืองตางใต้นะ มันจะมียักษ์อยู่เฝ้าอยู่หั้นนะ มันยักษ์กิ๋นคนนะครับ <laughs> มันใผออกไปมันโดนยักษ์กิ๋นหมดอะ 7 วันมันจะมากิ๋นคนนะ 7 วันมันจะกิ๋นคนนะ โอ้ สมัยนั้นยักษ์มันมีนักนะครับ <laughs> ท่าน อันก็คอยอันติดต๋ามต๋อนต่อไปนะครับ มันมีแบบยาวอยู่นะครับ วันนี้ก็เอากั๋นแค่นี้ก่อนนะครับ